สวัสดีครับ พี่น้องสายล่าทุกท่าน วันนี้พบผมต้นเอฟกันไทยแลนด์นะครับ วันนี้มี test ระบบเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า มือสอดมินินะครับ ตัวนี้ติดศูนย์เล็งเปิดข้างค่ายเอฟกันไทยแลนด์สวยงามเลยนะครับ สายเดินคลองนะ สายเดินคลองนะครับ ยิงใกล้ๆนะครับ มาดูกลุ่มนะครับ ว่ากลุ่มดีไหมนะครับ ว่า take เดียวจะผ่านหรือเปล่านะครับ ตัวเต็มเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นไม้พันท้ายไม้มะค่าแต้นะ สีสวยๆเลยนะครับ มาดูกลุ่มกันครับ โห โอ้โห test ครั้งแรกนะครับ ลูกค้ารางใหม่ๆเลยนะ รางใหม่ๆ คือผ่านแล้วนะครับ คือหนึ่งลูกเดินค่อนข้างเสถียรตรง ลูกไม่ฟาดศูนย์นะครับ มาชมกัน โอ้โห ตรงไหนตรงนั้นนะครับ ตรงไหนตรงนั้น ซูมมาใกล้ๆเลย ตรงกลางเป๊ะเลยนะ เข้าด้านข้างเข้ามา นี่นะครับ ตรงกลางเป๊ะเลยนะ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นออเดอร์จากทาง YouTube นะครับ ลูกค้าโทรมาสั่งโดยตรงเลยนะ โทรมาสั่งกับผมเองเลยนะครับ ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้ดูใน YouTube นะ ของคุณพี่อะไรสักอย่างนี่แหละนะ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ คุณพี่ตัวนี้นะ ผ่านสวยๆเลย ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ปืนดี ปืนสวย AFF กันไทยแลนด์สวัสดีครับ